ทำไมไม่มี
แย่งเข้ากันเดียว
เมื่อก่อนได้เปรียบเมื่อก่อนมันได้วิ่งมาถึงธงก่อน
อ้าวทำไม
แล้วกูไม่มีอาวุธอะไรไปสู้เขาเลยนะเว้ย เพื่อน
เก็บธงแล้วอันนี้เอาไง
ถือถือธงเดียวก็ได้
ได้ถือธงไปเฉยต้องใช้อาวุธ
ไอ้เหี้ยโคตรกึ่มเลยแล้วแล้วไม่รู้จะตีติดหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
มันต้องรอคนสุดท้ายพี่
เอาจริงๆอะผมไม่ค่อยอยากผ่านไอ้ jack เท่าไหร่นะ
มันเก็บธงไม่ได้
เพราะมันเงินเพื่อนไงไอ้เหี้ยแบบ
ไม่เกี่ยวมาถึงใคร
แม่งตีไม่ติด
แต่คนสุดท้ายที่ถือ
เออคนสุดท้ายที่ถือธงได้
ป่วย
น้องไหวไหมเนี่ยน้อง
ผมเมื่อวานผมตีไปสิบห้าทีไอ้เหี้ยแม่งไม่ติดให้กูเลยเหี้ยเลือนจัด
กูเก็บไม่ได้
โคตรเลือนเลยเหี้ยหัว
จริงธงมันบั๊กมึงรอก่อน
มึงเก็บไม่ได้กูยังเข้าไม่ได้เลยเพื่อน
เข้าไม่ได้เลย
จริงๆผมแบบไม่ค่อยอยากแบบผ่านของเพื่อนเท่าไหร่
เฮ้ยมันเก็บไม่ได้
ใจเพื่อนด้วย
เก็บไม่ได้ผมบอกแล้วมันเก็บไม่ได้
เฮ้ย ทำไมวะเก็บก็คือตายเลยเหรอ
เก็บไม่ได้
มึงยิงมึงมึงมึงใครมีปืนปะ
เขาเตรียมเนี่ยอีกห้าสิบ
มีใครมีปืนปะมีใครมีปืนปะมึงรอยิงกูดิ
มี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 คน
มึงรอยิงกูนะ
รออยู่แบบวะ
ไม่อยู่
อยู่อยู่
อยู่ปะเฮ้ยมาดิมาดิต้องเอาต้องเอามาดิมาช่วยกันดิ
เขาเขาไม่อยู่กูไปเรียกเลย
ไปอยู่จอเหรอ
เออ
ต้องใช้ปืนเก็บมันนะ
เก็บไม่ได้มันเก็บได้ ไม่ได้
ยังต้องรอสามสิบ
เออไอ้เหี้ยแม่ง ตีติดอย่างยากเลย
มาช่วยอ่ะ
มันติดคืนนี้อะไรของมันไม่พอครับ ผมไม่อยากผ่านของเพื่อนไปมากกว่านี้ไง
ไม่มัน
ไอ้เหี้ยตีไม่ติดหัวร้อนชิบหาย
ใช่เหรอตายได้รอบเดียวเหรอ
ใช่ใช่ใช่ตายได้รอบ
ก็คือใครอยู่คนสุดท้ายคือได้เหรอ
ผมบอกแล้วมันอยู่ได้แค่คนสุดท้าย
ก็เอาไม่ดีก็กลัวเหี้ยอะไรอะคนต้องเยอะต้องแยะเหี้ยก็ใส่นัวเลย
ผ่านดิมึงผ่านของมาดิ
เออมึงจะกลัวอะไรวะไอ้ดอกมึงกลัวอะไรวะ
มึงเล่นไม้มึงเข้าไปนัวเลยไม้อะ
เออเซตต่อไปเข้ามาแล้ว
แรกจัด
มันมันตายได้ทีเดียวหรอไม่ได้ตายเรื่อยๆ
ไม่ตายแล้วเกิดเรื่อยๆไม่หรอ
ตายแล้วเกิดเรื่อยๆดิชิงธงเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
เกิดเกิดเรื่อยๆ
เดียวเหรอ
ไม่เกิดไม่เกิดไม่ใช่หรอ
เกิดเกิดเกิด
เกิดเรื่อยๆมันเกิดเรื่อยๆมันเกิดเรื่อยๆ
ได้ชิงธงปกติ
เออมันมีคูลดาวหนึ่งนาทีมั้งตายหนึ่งนาทีแล้วเกิด
ลงอะไรวะเนาะ
โอ้ยเต็มเลย
กูรอแบบเก็บตอนแบบห้านาทีสุดท้าย
เล่นเหมือนปกติเลยเล่นเหมือนปกติเลยไปไปไปเล่นปกติเลย
ไปนัวกันดิ
เยอะจ้าเยอะจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผลักผลักผมทำไมครับผลักผมทำไม
ตัดโคตรนัว
ไม่ครับผมผมเมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำมา
กูไม่เห็นธงแล้วกูไม่เห็นธงแล้ว
ไอ้เหี้ยกูแหลก ไอ้จูกูแหลกจู
โคตรหน่วงอ่ะ
แหลกกูแหลก
เมื่อกี้ผมไปเปลี่ยนลำคอใหม่นะครับเสียงมันก็เลยเปลี่ยนนิดหน่อย
บัวแคสจัด
ผมผมเองครับผมเองแฟงแฟงกี้เองครับ
ไอ้เหี้ยกูหาธงไม่เจอแล้วไอ้สัตว์เยอะเกิน
ธงอยู่กับใครวะมึงมันมีจุดบอกอยู่ไม่ใช่หรอ
มีมีมี
เอ็น ซี เอ็น ซี เอ็น ซี ถือเอ้ยผู้หญิงถือต่อผู้หญิงถือ
ธงย้อนกลับไปใช่
จริงไม่ไหว
หนีจักรยานเธอปะ
เหี้ยมึงดูคนดิมึงดูคนดิ
อุ้ยเหี้ยอยากได้ไม้ไวสัตว์หัวร้อนไวเหี้ย
กระชาเนี่ย
เออ เนียนดูเนียนชิบหายไอ้เหี้ยกูเข้าไปกูก็ตายอ่ะกูเหมือนเป็นไก่อ่ะกูเข้าไปกูเหมือนกูเป็นไก่อ่ะเพื่อนไก่แบบฟรีอ่ะ
ไก่เพื่อนมึงไก่
ไอ้เหี้ยเข้าไปกูได้จะตายอ่ะเพื่อนดงเนี้ย
โอ้ยน้องได้น้องได้มันต้องออกไปได้น้อง
กูน่าจะตาย
ไปน้องออกไป
เปลมาเปลมา
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีสวยสวยมึงจุกเลยเฮ้ยสวยมึงจุก จุกมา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 
หนึ่งทีเองน้องเลย
กันในน้องนี้กันในน้อง
โอ้มันอยู่โอ้มันอยู่ในกลุ่มซอมบี้กันไงอ่ะ
เว้ยไอ้สัตว์เหี้ยเหี้ยสัตว์ดิเหี้ยสัตว์เหี้ยเหี้ยทำเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยกระจอกเหี้ยเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยมาดิมาดิสัตว์มาดิเหี้ย
ตัวมาแล้ว
พี่ ไม่ได้กดไมค์พูดครับ เดี๋ยวเดินไป ตายพี่
นัวหมัดอย่างเดียวพี่นัวหมัดอย่างเดียวอ่ะ
ไม่เอาแล้วพี่หนูท้อแล้วว่ะ
เหลือนจัดเหลือนจัด
อืม โอ้โห ยิงทง
มาดิเหี้ยสัตว์ไปเหี้ยไปไหนสัตว์เหี้ยสัตว์ไปไหน เหี้ยมาดิกูเอามาไล่สัตว์มาดิมาดิมาดิเอามาไล่เหี้ยมามามาแล้วก็ my hand นะกินเฟเฟก็ก็ my hand นะอินเฟเฟลงฮาคิกูดิเหี้ยลงฮาคิเกาะกูดิลงฮาคิเกาะกูดิลงฮาคิเกาะกูดิสัตว์ลงฮาคิเกาะกูดิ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 ลงฮาคิเกาะดิมันก็ไก่กูไอ้ไก่ไก่ไก่ไอ้ไก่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 คุยไอ้สัตว์เหี้ยมาดิมาดิ
งั้นพี่จ่ายกิจกรรมนี้ก็ได้พี่วิ่งวิ่งจากเข่าใหญ่อะลงมาด้านล่าง
วิ่งไปหน้าเลเบลใครวิ่งไปหน้าเลเบลคนแรกก็ได้ของไง
ได้แค่
ไอ้ด็อกจุกน้องจุกไว้ด็อกด็อก
อะไรนะพี่ไม่มี
ห้ามฆ่าดิห้ามฆ่าดิวิ่งอย่างเดียว
ห้าม
มาราธอนมาราธอน
ใครพลาดก็ตาย
เลเวลเลยละกัน
ผมว่ามันต้องมีรถมาหาในขบวนวิ่งบ้างเลย
When the first info แต่พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบตัวพวกเด็กกระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและพวกกูคนจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็จบพวกมึงวัน
เขาให้สามร้อยลูกอ่ะเล่นมันพันลูกอ่ะเพื่อน
ได้ปะ
When the first info แต่พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบลองพวกเด็กกระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและพวกกูคนจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back
อันนี้คือ
เฮ้ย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 
ทำไมผมต้องโดนทำร้ายด้วยครับ
โอ้โหไม่มีเอาไปสู้เขาเลยว่ะ งอมว่ะงอมว่ะงอมว่ะ งอมว่ะไอ้เหี้ย งอมจริงว่ะ เอาว่ะ ไม่รัน
น้องชายไปเก็บมาแล้ว
ไม่รันเลยว่ะวุ้นไม่มีไม่รันเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไอไอเกมอยู่ว่าไอเกมเอาหน่อยดิ
ไอ้หลุดหัวขาแอคอะไรวะ
มาหน่อยดิมาหน่อยดิ มาหน่อยดิ
เจ็ดต่อได้อีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงมาอุ้มกูหน่อยดิแต่กูติดบั๊กในซอกเนี่ยไม่งั้นมึงมาตายในซอกก็ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเก็บตรงให้ตัวนี้ไม่มีใครเข้ามาได้หรอก
อะไรอะไรน้อง
รู้มันตรงไหนเนี่ย
ซอกตรงที่เขาลุมตรงมันเลยเนี่ยไม่เห็นเลยมันอยู่ในซอกเนี่ยแต่มันหาซอกดิจะมีซอกเล็กๆเลย
โอ้ย
กูว่าต้องรอหนึ่งกูว่าต้องรอหนึ่งนาทีอะค่อยเก็บไปดู
ฟรีจัดไอ้เหี้ย โอ้ย ฟรีจัด
ไอ้เหี้ยมึงอุ้มกูออกไปดิ
เอ้ย มันไอ้นี่เปล่าวะ กูฟรีจัดเลยว่ะเพื่อน
อะไรนะเพื่อน
กูฟรีจัดเลยอ่ะไม่มีเหี้ยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วิ่งแบบเปล่า
กูจะไม่เห็นธง
ได้เสียวได้เสียว
กูฟรีจัดเลยเหี้ย
เสียวตรงไหน
ร้อนว่ะหัวร้อนว่ะ
นึกว่าคนคนอื่นแทงกูแล้วนะเมื่อกี้โดนดี
ใครเคสบังลูกเอ้ย
โอเค
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลแอดมินทุกคนด้วยนะคะ
ไม่มีใครแบบมีหมัดเปล่าเหมือนกูเลยเหรอวะเนี่ย มีไหมสักคนหนึ่ง มีไหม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  เฮ้ยมึงได้ส่งบ้างไหมเนี่ยพวกมึงอ่ะ
ไม่ได้เลยเพื่อน
โอ้ยเฮียมึงเอาหน่อยดิเพื่อน
ได้อยู่นะแต่ก็นั่นแหละ
มึงจุกดิจุกไปจุกมาเพื่อน
เป็นรอย ทั้งประเทศอยู่นี้หมด ตำรวจได้แล้วตำรวจได้แล้วตำรวจได้แล้ว ตำรวจกรมปั๊มยาอยู่เออ
โคตรฟรี ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวบอกแจ็คให้ครับได้ครับแจ็คน่าจะเห็นอยู่แล้วแหละครับ
เลขสองแปดศูนย์ครับ เลขสองแปดศูนย์
ไอ้หนุ่มยังไม่ออก
โคตรฟรีไอ้เหี้ยโคตรฟรีอ่ะ ฟรีจัดอ่ะ ฟรีจัดอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่รู้
โคตรฟรีอ่ะ มานี่มามานี่มามานี่มานำมานะมามานี่มาพี่
กดให้อยู่กดให้อยู่
มานี่มาไปไหนไปไหนจ๊ะมาหาพี่มา โอ้โหดูดิดูดิวงนัวดูวงนัวดิ มาดิ วงนัวดูวงนัว
ไอ้ดุ๊กไปเพื่อนดุ๊ก
วิ่งไงดุ๊กวิ่ง
เฮ้ยได้ป่ะเราได้ป่ะเราได้ป่ะ
เราได้อยู่เราได้อยู่เราได้อยู่
สวยหนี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 เพื่อนใส่ก่อนหนีเพื่อน
เทียบดูเพื่อนดิ มึงมาดูเพื่อนดิ
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ช่วยดู
ช่วยเฮียอะไรกูยังโดนอยู่เลยเนี่ย ไอ้สัสกูไม่มีอาวุธกูช่วยมึงยังไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวกูนัวเพื่อนมาเพื่อนมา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 โนเนียเว้ยโนเนียเว้ย เฮียไอ้สัตว์มาดิมาดิเฮียเฮ้ยสัตว์ทำไมเฮ้ยสัตว์เฮียอะไรสัตว์
เอาให้ได้
อะไรอะไรเฮ้ย
แต่ผม
อ้าว โอเค โคตรฟรีอ่ะ ฟรีจริงไอ้เหี้ย
ผมเพิ่งเห็น
งอมว่ะ ผมรู้แล้วผมจะทำอะไรผมรู้แล้ว ผมแบบ เดินเก็บธงโง่ๆเลย ไปไหนฮะ เฮ้ยกูได้ธงกูได้ธงเพื่อนอ้าวไม่ได้ เดี๋ยวกูต่อยเซอีโบเลยไปแล้วไอ้สัตว์ ไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ทำอะไรพี่อะไรเพื่อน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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปนู่นเลย
โอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยมาดิมาดิมาดิเดี๋ยวกูต่อยตาย
พี่เจสพี่เจสทำอะไรพี่เจส
มึงเห็นกูทำเหี้ยอะไรอยู่อ่ะกูนัวอยู่น้องโดนกูต่อยตาย
พี่เขาตามหมดเลย
เออมาดิมาแล้วไปไปไป โดนกูต่อยตายเหี้ยมาดิมาดิตัดบัตรก็รันได้มาดิ มาดิมาดิ ไปแล้วเหี้ยตาย อะไรไปไหนจะขึ้นไปไหน ลงไปดิลงไปดิอ้าวอ้าว กูอย่างฟรีอ่ะไอ้เหี้ย โคตรฟรีอ่ะ
ไอ้เกมแม่งไม่วิ่งตีให้กูนะไอ้สัตว์ปล่อยเขาให้ไล่อีโมกูไอ้เกม
กูกันให้อยู่ไอ้ควายกูกันให้อยู่มึงอะไม่ยอมกระโดดไอ้เหี้ย
ไม่กระโดดเหี้ยอะไร
มึงนั่นแหละ
อาอ่อน
ไอ้ดีๆเกมมึงดีๆเพื่อนไอ้เหี้ยมึงอย่าโยนดิ
ดีเกมโยนไอ้สัตว์
เอาเปล่า
โอ้ยเกาะสิบตัวกูกดบทเลยเมื่อกี้
เอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยกูตายแล้ว ต่อยหน้าครับกามสายโยกต่อยต่อย เฮ้ย ตัดครับ มา หัวร้อนว่ะ ดีๆเพื่อนดีๆเพื่อนในเกมดีๆเพื่อน เฮ้ยเหลือครึ่งชั่วโมง อีกนาน เราหาซัวหน่องดีกว่าวะมามาขยับซัวหน่องมาตรงนี้เลยมา เฮ้ย ได้ยินเสียงตีตรงนี้ป่ะใครแอบวะ หรือว่าหูฝาด มีคนแอบเหรอ
อีกแค่สี่นาทีเองเพื่อน
สี่ทีที่อะไรมันเหลือสามสิบนาทีไม่เหรอ
สี่นาที
สี่นาทีสี่นาที
ใช่เหรอเฮ้ยมึงเฮ้ยเฮียนัวเลยมึงเข้าไปนัวเลยไป นัวเลยแบบตีมั่วเลยเพื่อนเดี๋ยวกูเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
ยิงอีกยิงอีก
เฮ้ยคุ้มกันแล้วนะคอมเมนต์
เฮียคนเถื่อธงเหลือห้าสิบปีแล้วอ่ะ สิบคนอ่ะ
เอวตนไปขึ้นต่อเอวตนไปขึ้นต่อปืนปืนยิงปืนต้องปืนยิง
ยิงไปปัดเกาะอีกปัดเกาะ
อย่าให้มันตายอย่าให้มันตาย
ปัดหมดแล้ว
โอ้ย โอ้โห
เออรอเลย
อะไรวะเนี่ย
ใช่เหรออีกสามนาทีอ่ะเออเออ
จูพี่จูพี่จูกิฟของแบ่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 งหน่อยพี่จู
อะไร
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ไป
เฉลิมจวดพี่เฉลิมจวดไปจวดไปจวดจวด
ได้ก็ได้ได้ก็ได้
กูยิงอยู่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 
ได้ก็ได้
สวยสวยสวย จวดไปจวดไปจวดไป
ลงแล้ว
นาทีทองนาทีทอง
เฮ้ยฉลามเรามึงมึงขึ้นมึงขึ้นไปปิดปืนดิมึงขึ้นไปฆ่าปืนดิเรากูจะเก็บไปไปไปมึงยิง
นอนยาวนอนยา
นอนไปนอนยาวหลาม
กดให้ยาวกดยาว
พี่ล้มกูอยู่
กดยาวเลยกดยาวเลย
กูโดนเหี้ยตาย
จวด
กดให้หลาม
จวด
ยิงยิงยิง
ต้องใส่แล้ว
ล้ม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 ตะโกนมาหลาม
ใส่ให้หมดมีอะไรใส่
ใส่ไหวใส่ไหว
มีอะไรใส่หมด
หลามนอน
มึงยิงโดนยังไงวะนั่น
ยิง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 
ทีครึ่งเหลือ
เฮ้ยเฮ้ยยิงมันดิ
อีกหนึ่งนาทีเองหนึ่งนาทีเองหนึ่งนาทีเองเอาหน่อย
ช่วยหนูด้วย
ฮะกูดูเวกัส
คิวปั๊มยาคิวคิวปั๊มยา
อยู่นอนไปนอนไปนอนไป
ไปนอนไปนอนไปคิวนอนไป
สวยสวย
ปั๊มเรื่อยๆเลยปั๊มเรื่อยๆเลยคิว
สวยสวย
ปั๊มไปคิวเอาอีคิว
เอาอีเอาอี
เอาอีคิว
ปั๊มโยปั๊มโย
สวยสวยสวย
ปั๊มโยปั๊มโย
สวย
มาดิ
ประกาศ
ของพี่ห้าสิบลูก
เขาเขารอ
เจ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 
รอกัน
สวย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 
พี่นัวจัด
เป็นจูรอดองทีเดียวเลยครับรอดองทีเดียวเลย
ดองเลยดองไม่ให้คิวเลย
ฮะอะไร
ต่อพี่ข้าผม
ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวเหี้ยปืนมันเป็นสิบกระบอกยิงดิ
ไม่ไหวไม่ไหว
เหี้ยแม่งยิงแบบ
เกินไปดู
ไปส่งผม
ปืนแม่งเยอะสัตว์
เอ้ยมีคนซื้อรถกระชาไม่ได้สรุป
ยังไม่ได้โพสขายเลยเหรอ
เจอเลเบลไอเกม
อะไรนะ
เจอเลเบลเพื่อน
มันจะขายอะไร